จากเกาะพะงันนะคะ from เกาะพะงัน Island. Hello everyone in the world. How are you today? I have the nice view, nice picture and video from เกาะพะงัน sent to you in nature for everyone in the world. The time is walked around in the beach, on the beach. We are have a good time in เกาะพะงัน Island. มันเป็นความสวยงามที่เราชอบนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะ แล้วก็ประทับใจในสิ่งที่มันมีอยู่ในรอบๆตัวเองเนาะ พอเราทำให้มันเกิดขึ้น มันมีขึ้น แล้วเราก็ได้อยู่กับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอย่างนี้นะ แล้วเราก็คิดในทางที่มันเป็นเรื่องสิ่งที่มันเป็นเรื่องความเป็นไปได้สัจธรรมของความเป็นจริงของธรรมชาตินะ มันสวยมากนะคะ แค่เราเห็นน้ำริมน้ำหรือริมขอบหาดชายหาดนี่มีคลื่นมากระทบเราก็เข้าใจความเป็นชีวิตแล้วนะ พอชีวิตเราเริ่มต้น เขาบอกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเสื่อมสลาย แต่ระหว่างจากเกิดไปหาดับนี่เราได้กำไรมากมายเลยนะ อย่าไปคิดว่ามันขาดทุนนะคะ การเราเติบโตมาจากพ่อแม่ให้โอกาสเรา เอาอาหารให้ตัวหนอนน้อยกินจนเป็นตัวโตรอดชีวิตมาได้ทุกวันนี้เนาะ มันเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เราควรจะระลึกถึงความดีความมีเมตตาที่หาประมาณไม่ได้ แล้วก็เป็นการให้ที่ไร้เงื่อนไขของพ่อแม่เนาะ พอเห็นธรรมชาติมันบอกกับเราได้หลายอย่างเลยนะคะ เป็นครู เป็น เป็นโรงเรียนชีวิตนะคะ เป็นสิ่งที่เราได้เห็นว่าความเป็นจริงความเป็นไปได้นั้นคืออะไรบ้างใช่ไหม นี่แหละการใช้ชีวิตของผู้คนที่อยู่บนโลกใบนี้อยู่ที่จิตสำนึกนะคะ สามัญสำนึกของเราด้วยเนาะ ถ้าเรามีสามัญสำนึกที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะออกมาดีมากๆเลยค่ะ ถ้าจิตสามัญสำนึกเห็นแก่ได้ เอาเปรียบ เอาเปรียบธรรมชาติ เอาเปรียบสังคม เอาเปรียบคนรอบข้าง เอาเปรียบแม้กระทั่งตัวเอง อันนี้ พึงสังวรไว้เลยนะ ว่า สิ่งที่คุณได้มา มันได้มาจากความโลภล้วนๆเลยนะคะ เป็นทิฏฐิมานะที่สูงแรงมากเลยนะคะ ถ้าเรา อยู่ณจุดหนึ่ง ไม่ใช่ว่า เอ้ย พอ ไอ้คนพอแล้ว ยังไงมันก็ได้นะคะ ไม่จริงนะคะ เราคิดให้ทางถูกว่า ถ้าเราทำมาเพื่อจะให้ชีวิตรู้จักกับการใช้ชีวิตเนี่ย มันเป็นยังไงนะ มันก็จะทำให้การที่เราเหลือชีวิตที่ ที่อยู่เสพกับมันเนี่ย ในการทำของเราเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำเพื่อหวังให้ตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้เสพสุข สุขกับความเป็นจริงของ การที่มันมีธรรมชาติอยู่รอบๆตัวเรานะ โอ้โห มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนะคะ ความมหัศจรรย์ก็คือเกินบรรยายอะนะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ รู้ไหมว่ามันเกิดของมันอยู่อย่างนั้นเองนะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลานะคะ แล้วก็เวลาก็จะเปลี่ยนไปเร็ว ไปเป็นไปอย่างไวเลยนะคะ เวลาไม่มีอะไรที่อยู่คงที่คงทนนะคะ สภาพของเขานะคะ ว่าสิ่งนี้มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ พอเราเห็นว่ามันมีอยู่อย่างเนี้ย พอเราเอาใจเราไป ไปเป็นส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่เอาใจไปเป็นเรื่องบงการนะ ถ้าเอาใจไปเป็นส่วนหนึ่งปุ๊บ โอ้โห มันมองเห็นไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ มองเห็นว่า อู้ สิ่งนี้เนาะ มันทำให้ มันเกิดขึ้นแล้ว เราก็มาอยู่กับมันแล้วนะคะ บางทีเราไม่คาดคิดหรอกนะคะ มันจินตนาการไม่หมดนะคะ แล้วมันก็คิด ออกมาได้ไม่ ไม่หมดสักเรื่องเลยนะคะ พอเราเริ่มต้นวันที่ดี ท้ายของวันก็ดีด้วยนะคะ จะมีความเหนื่อยล้าอ่อนล้าที่เราลืมกินอาหารหรือกินน้ำดื่มหรือดื่มน้ำนะคะ เราต้องช่วยตัวเราเองในเรื่องแบบนี้ให้ดีมากๆที่สุดเลยนะคะ ว่า เราใช้พลังงานไปเท่าไหร่ เราควรจะต่อเติมพลังงานเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อน ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่ตัวเราเอง เราก็จะทำให้ร่างกายเราอ่อนล้า ก็เหมือนเอาเปรียบร่างกายนะคะ การที่เราจะเอาเปรียบร่างกายของเราเนี่ย เราต้องถามตัวเองดีๆก่อนนะว่า เออ เราจะทำไปแค่ไหน ตรงช่วงที่เราเริ่มเหนื่อยล้า เราเติมพลังอะไรให้กับร่างกายเราบ้าง แล้วก็เรื่องสำคัญคือกำลังใจด้วยนะคะ ถ้ากำลังใจของเราดี พลังกาย พลังใจถ้ามันดีนะ มันพร้อมมากๆเลยนะ ต่อให้มีปัญหาอุปสรรคใหญ่มากๆ เราก็ไปรอดนะ อยู่ได้อยู่แล้วนะ มันทำให้เราไปรอดไปอยู่ได้อย่างดีนะนะ มีความประทับใจในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะ ต่อให้นั่งอยู่กลางปัญหาที่หนักนะ มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้อย่าง อย่างดีที่สุดอะ กับการที่มันเหลืออยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันนี้นะ พอเราเข้าใจรับทราบเรื่องของปัจจุบัน ปัญหาที่มันเกิดเราสามารถแก้ได้ทุกอย่างแน่นอนนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องอยู่ที่เกิดเหตุการณ์มันเกิดขึ้น แก้ไขไปตามสถานการณ์เนาะ อันนี้ถ้าเราเข้าใจตรงนี้มันจะทำให้เราเวลาถ้าเราทำเราทำอยู่กับคนเยอะๆ เราจะไม่ยึดติดในคำพูดของคนว่าทำไมไม่อย่างนั้น ทำไมไม่อย่างนี้นะคะ ถ้าเราเจอคนลักษณะอย่างนั้นเราจะอยู่กับ คือเราจะสามารถฟังแล้วก็ปล่อยผ่านได้เนาะ หากเราเป็นผู้แก้ปัญหาเองนะคะ ถ้าเราไปใส่ใจทุกรายละเอียดนะ ปัญหามันก็เหมือนดังเม็ดทราย มันนับไม่ถ้วนนะคะ มากมายจริงๆ แต่ขอให้เม็ดทรายมันอยู่ในการประดับปัญหากับคลื่นในชายหาดดีกว่า ประมาณนี้นะคะ แล้วเราเอาสิ่งที่เราควรเป็นควรใช่นิดนึงธุลีนึงอ่ะเข้ามาประกอบ แล้วก็บอกกับตัวเองว่า โอ้ ฉันก็คือส่วนหนึ่งของโลกใบนี้นะคะ พอเราได้ความคิดนะตรงนี้ เชื่อไหมว่าต่อให้จะมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขนาดไหน จะนั่งเครื่องบิน จะขับรถแพงๆ หรือจะขับรถถูกๆ หรือจะปั่นจักรยาน จุดมุ่งหมายของเราเนี่ย ไปถึงที่เหมือนกันนะคะ คนที่ปั่นจักรยานเขาอาจจะปั่นในช่วงระยะหนึ่ง แล้วเขาก็ไปขับรถ หรือว่าไม่ไปนั่งรถประจำทาง หรือไม่ก็ไปนั่งเครื่องบิน หรือไม่ก็นั่งเกวียน หรือนั่งรถอีแตนอะไรก็ได้เหมือนกันหมดนะคะ แต่จุดมุ่งหมายของคนเนี่ย ถ้าเราจะทำให้มันได้ มันต้องได้นะคะ มันอยู่ที่พลังของเราเนาะ พลังที่เรามี เราอยากให้พลังมันเกิดขึ้นในสิ่งเรื่องดีๆนะ มันก็จะเกิดเพราะใจเรานะคะ ใจเรามีพลัง ใจเราสามารถทำให้ความคิดนั้นเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะคะ เปลี่ยนจากมโนธรรมเป็น กายกายกรรมนะคะ มโนกรรม ทำมโนให้เป็นสิ่งของจับต้องได้ มีเป็นวัตถุก็ได้ เป็นพลังความคิดที่สร้างชุมชนให้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็อะไรอุปทานหมู่นะคะ ถ้าเรื่องดีดีที่สุดนะคะ อุปทานหมู่ถ้าเรื่องร้ายก็ร้ายที่สุดเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราพิจารณาว่าเราจะเข้าไปอยู่ในส่วนดีหรือส่วนร้ายนะคะ ถ้าเรารู้ว่ามันดีแล้วเราชอบฝืนหน่อย เราก็อดทนนะคะ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ดี แต่เราชอบเราไม่ฝืนเราก็จะปล่อยไปตามกระแสมันเนาะ ในเมื่อกระแสมันจะเป็นไปนะคะ แล้วก็สุดแท้แต่ กระแสมันจะพาเราไปเป็นยังไง เราก็พิจารณาเอาเนาะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้ คนเราเนี่ย ใช้ปัญญาในการ อยู่กับสติ พอสติเริ่มต้นมันจะทำให้เราเห็นนะคะ เห็นว่าอ๋อสิ่งสสารมวลสารต่างๆมันเป็นยังไง พลังงานในกายเป็นยังไง ผู้คนจิตใจมนุษย์เป็นยังไงนะคะ รู้ไหมว่าคนสิ่งที่ร้ายที่สุดก็คือจิตใจของมนุษย์เราเนี่ยนะ สามารถเป็นพลัง แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอย่าง แบบไม่คาดคิดน่ะ พอมันเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิดทำให้เรารู้สึก กับการมีชีวิตที่ แบบ บอกตรงๆเลยว่า มันมีทั้งได้และเสียนะคะ ได้ก็คือกำไรนะคะ ที่เสียไปก็คือเวลานะคะ เพราะฉะนั้นกว่าเราจะเกิดไปถึงตายนี่เราได้เวลามา แล้วเราก็จะเสียเวลาตอนที่เราจากไปนะคะ อันนี้ จิตเราประภัสสรล้วนๆนะคะ เราถึงจะได้มันมาเนาะ ถ้าจิตเราไม่คิดโลภนะคะ ไม่คิดเอากำไร ไม่ค้ากำไร จะทำเพื่อ เอ่อเอากำไรอย่างเดียวนะคะ ไม่เห็นคุณค่าของผู้สนับสนุนหรือผู้ที่ร่วมงานหรือผู้ที่อยู่หลัง เอ่อ แบ็กอัพนะคะ รับรองได้ชีวิตเราอาจจะไม่เจอสิ่งดีๆนะคะ แต่ถ้าเราเปิดใจนะคะ ทุกส่วนที่เราเกิดมาอยู่ร่วมกันในชุมชนใน สถานที่ในบ้านของเรานะคะ ถ้าเรามี ทำกว่ามากกว่าสองคนขึ้นไป เราต้องให้โอกาสกับอีกคนหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเขาไม่รับโอกาสจากเราก็ปล่อยเขาไปตามภาษาของเขาเลย จะเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็น เครือญาติเป็นมิตรอะไรก็ช่างนะคะ อย่าไปฝืน อย่าไปดึง หรือว่าอย่าไปลัง อย่าไป ทำความ อึดอัดใจให้เขาเลยนะคะ เขาชอบแบบไหนก็ปล่อยให้เขาไปแบบนั้นนะคะ เราจะช่วยในในคนที่เต็มใจนะคะ คนไหนไม่เต็มใจเราไม่ต้องช่วยนะคะ มันเสียเวลาเนาะ ถ้าเราช่วยบ่อยๆ แล้วยังจะให้เราช่วยต่อไป อันนี้ก็เราก็พิจารณาเราเราผลักมันออกไปจากเราได้นะคะ ไม่ผลักก็เอ่อถอยห่างออกมานะคะ มันมีสองทางนะคะ เดินเข้าหาหรือว่าจะถอยห่างออกมานะ ถ้าเดินเข้าหาเพื่อต้องการที่จะให้ความเมตตาให้ความช่วยเหลือ ให้ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันก็เดินมาหาเดินไปเดินมาหาได้ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้เนาะ เราใช้พลังตัวนั้นเข้ามาเป็นแรงขับนะคะ เป็นแรงกระตุ้นที่ดีเนาะ ธรรมชาติสอนเราจริงๆนะคะ วันเวลาของแต่ละชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเกิดมาเป็นคนมีคุณค่าในความเป็นมนุษย์เท่ากันนะคะ แต่ว่าความเป็นอยู่ในความแตกต่าง ความคิด การสะสมของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ พลังบุญพลัง อกุศลแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาทบทวนเอาเองนะคะ ก่อนที่สังขารมันจะหมดอายุไปเนี่ย มันมีที่จิตนะคะ จิตมนุษย์เราไม่ได้ตายนะคะ พระพุทธเจ้าบอกว่าจิตประภัสสรเพียงสังขารมาอาศัย ดินน้ำลมไฟให้ประกอบเข้ามาเป็นตัวเราเท่านั้นนะคะ มีเหลืออย่างเดียวความดีกับความไม่ดีนะคะ ที่เราสะสมไว้ มันจะนำพาเราไปในภพอื่นนะคะ จิตประภัสสรอยู่ในแดนแดนของความสวยงามความอบอุ่นก็จะดียิ่งกว่าการที่เราทำบาปแล้วไปตกทุกข์อยู่ในอบายภูมิใดๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันค่ะ